ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้พามานำเบิ่งนกนะครับเด้อ นกเจ้าฟางครับ มาจอบกินปลาครับตอนนี้ ครับ เฮากำลังย่างนำก้นมันไปครับ บ่ให้มันรู้โตดอกเด้อ ว่ามันสิได้ปลาบ่ครับ มารอเบิ่งครับ ครับ ลักษณะมันก็ได้ย่างจอบไปนำน้ำครับ น้ำมันท่วมไฮ่นานะครับเด้อ ครับ มันนำจอบไปเรื่อยครับ นำเบิ่งมันครับ ตอนนี้มันยังบ่ทันเห็นเฮานะครับเด้อ ถ้ามันเห็นมันสิบินหนีครับ เฮ้ย เริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว มันเริ่มระแวงเฮาแล้วครับ ครับ มันเริ่มจะเห็นเฮาแล้วครับ ต้องหาอิหยังพรางตัวไปครับ ถ้าเขาอยู่เบิ่งไกลๆครับ อันนี้ซูมแล้วเด้อครับ ไกลห่างจากนกได้ประมาณเกือบ 10 เมตรได้ครับ เดี๋ยวผมพานำไปครับ นำไปเรื่อยๆแล้วครับ ตามไปติดๆครับ ตามไปติดๆ อยากรู้ครับว่ามันสิได้นกบ่ครับ วิธีจับ มันสิจับจั่งใดเด้อครับเด้อ ปากมันสิยาวๆครับ มันย่างล่อไปเรื่อยครับ ย่างหาไปเรื่อยครับ นำมันไปครับ นำมันไปครับ กินหอย กินปู กินปลา กินเบิดนะครับ นกซุมนี้ เห็นอยู่ตัวเดียวครับนี่ ตามไปครับ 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 ตามไป ตามไป มันเห็นเฮาแล้วนะครับ มันเห็นแล้วครับ เริ่มเห็นเฮาแล้วครับ ค่อยตามมันไปครับ เอาลงแล้วครับ ลงน้ำแล้ว มันลงน้ำแล้วพี่น้อง มันลงน้ำแล้ว เห็นยังครับนะ น่าจะเห็น เห็นมันล่อครับ มันล่อเลยจังซั่นครับ ดอกแดก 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 กึ๊บ เรียบร้อยครับ กินแล้วครับ กินแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวน่าจะเป็นปลาน้อยนะครับ กำลังกินอยู่ ปลาตัวน้อยครับ กินเข้าไปแล้วครับ กินเข้าไปแล้ว กินเข้าไปแล้ว โอ้ แน่นอนครับ แน่นอน